เหตุการณ์เครื่องบินขนส่ง UPS พลิกโลก ไฟลุกท่วมหลังทะยานขึ้นจากสนามบินหลุยส์วิลล์สหรัฐอเมริกา นึกภาพภาพนี้ดูสิครับ เครื่องบินขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ของ UPS ที่กำลังบินทะยานขึ้นจากสนามบินในรัฐเคนทักกีประเทศสหรัฐอเมริกา แต่แล้วก็เกิดพลาดใหญ่ มันเสียหลักไถลไปชนพื้นดินใกล้รันเวย์และไฟลุกท่วมทันที พร้อมควันดำหนาปกคลุมพื้นที่กว้างใหญ่นี่ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุธรรมดา แต่เป็นเรื่องที่น่าตกใจและเตือนใจเราทุกคนถึงความเสี่ยงในโลกการบินที่เราเห็นทุกวันแต่มาฟังรายละเอียดกันครับ เพราะเรื่องราวนี้ยังมีมุมมองที่น่าสนใจอีกหลายด้าน วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ได้รายงานข่าวสำคัญว่ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเครื่องบินขนส่งสินค้าของ UPS เที่ยวบินหมายเลข สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งเป็นรุ่น แมคดอนเนลดักลาส เอ็ม ดี สิบเอ็ด ที่เพิ่งบินขึ้นจากสนามบินนานาชาติหลุยส์วิลล์มูฮัมหมัดอาลีในเมืองหลุยส์วิลล์รัฐเคนทักกีสหรัฐอเมริกามุ่งหน้าสู่ฮาวาย แต่ในช่วงหลังทะยานขึ้นเครื่องบินก็เสียสมดุลไถลหลุดควบคุมและตกกระแทกพื้นดินบริเวณใกล้รันเวย์ทันใดนั้นไฟก็ระเบิดขึ้นมาทันทีทำให้เกิดเปลวไฟรุนแรงที่ยากควบคุม ผลกระทบจากการเกิดเหตุดังกล่าวทำให้เกิดกลุ่มควันดำหนาทึบลอยฟุ้งเหนือพื้นที่โดยรอบสนามบินต้องสั่งปิดชั่วคราวและมีคำแนะนำให้ชาวบ้านในเขตทางเหนือของสนามบินจนถึงแม่น้ำโอไฮโออยู่ภายในบ้านเพื่อความปลอดภัยโดยเจ้าหน้าที่ได้รายงานว่ามีผู้บาดเจ็บหลายคนแต่ยังไม่สามารถระบุจำนวนที่ชัดเจนได้ในขณะนี้นี่คือจุดที่หลายคนอาจคิดว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุแต่ลองคิดดูครับถ้าคุณเป็นคนอยู่ใกล้สนามบินแบบนี้คุณจะรู้สึกอย่างไรกับควันและเปลวไฟที่อาจลุกลาม และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุดที่หลายคนมักมองข้ามองค์การบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐหรือ เอฟ เอ และคณะกรรมการความปลอดภัยการขนส่งแห่งชาติสหรัฐหรือ เอ็น ที เอส บี ได้เริ่มดำเนินการสอบสวนเหตุการณ์นี้อย่างเร่งด่วนเพื่อหาสาเหตุและป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำนายเครกกรีนเบิร์กนายกเทศมนตรีเมืองหลุยส์วิลล์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นว่าเครื่องบินลำนี้บรรทุกเชื้อเพลิงจำนวนมหาศาลถึงประมาณ สองแสนแปดหมื่น แกลลอนซึ่งทำให้เหตุการณ์นี้ยิ่งอันตรายมากขึ้นจินตนาการดูสิครับถ้าปริมาณเชื้อเพลิงขนาดนี้ระเบิดขึ้นมามันจะส่งผลกระทบ ไรต่อพื้นที่ใกล้เคียงนี่อาจเป็นจุดที่เกิดข้อถกเถียงได้เพราะบางคนอาจบอกว่าเป็นความเสี่ยงที่จำเป็นสำหรับโลจิสติกส์สมัยใหม่แต่คนอื่นอาจมองว่าเป็นการเสี่ยงชีวิตคนในชุมชนมากเกินไป สนามบินนานาชาติหลุยส์วิลล์มูฮัมหมัดอาลีไม่ใช่แค่สนามบินธรรมดามันเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ขนาดใหญ่ของบริษัท UPS ในสหรัฐซึ่งหมายความว่ามีการขนส่งสินค้าจำนวนมากทุกวันแต่ที่น่าสนใจคือสนามบินแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้กับพื้นที่ชุมชนและที่อยู่อาศัยซึ่งเพิ่มความกังวลเรื่องความปลอดภัยเป็นสองเท่าแต่ลองคิดดูครับในยุคที่การส่งสินค้าออนไลน์เฟื่องฟูแบบนี้เราเห็นด้วยกับการตั้งศูนย์ใหญ่ขนาดนี้ใกล้เมืองหรือไม่หรือควรย้ายไปพื้นที่ห่างไกลเพื่อลดความเสี่ยงนี่คือประเด็นที่อาจจุดประกายความเห็นต่างเพราะมีทา หงข้อดีเรื่องความสะดวกและข้อเสียเรื่องความปลอดภัย ขณะที่เหตุการณ์ยังคงดำเนินอยู่เจ้าหน้าที่ทั้งหมดถูกเรียกตัวเพื่อร่วมปฏิบัติการได้แก่ทีมดับเพลิงกู้ภัยและควบคุมสถานการณ์โดยห้ามผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าใกล้จุดเกิดเหตุเพราะมีเศษซากกระจัดกระจายและอันตรายอื่นๆที่อาจตามมาเช่นการรั่วไหลของเชื้อเพลิงหรือโลหะร้อน สำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจไม่คุ้นเคยกับอุบัติเหตุแบบนี้ลองอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเครื่องบินขนส่งเช่นนี้มักบรรทุกสินค้าแทนผู้โดยสาร ดังนั้นขณะบินขึ้นอาจมีน้ำหนักมาก และหากเกิดปัญหาเช่นเครื่องยนต์ขัดข้อง หรือสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยมันอาจสูญเสียการควบคุมได้ง่าย ซึ่งเหมือนกับรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่เลี้ยวผิดทาง แต่ในอากาศความเสี่ยงสูงกว่า เพราะไม่มีที่ให้ทะยานหลบหนี แต่ที่นี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องโต้เถียง บางคนอาจโต้แย้งว่าอุบัติเหตุนี้สะท้อนถึงความล้มเหลวในการตรวจสอบเครื่องบิน หรือการจัดการเชื้อเพลิง แต่คนอื่นอาจเห็นว่าเป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อเศรษฐกิจโลจิสติกโลกาภิวัตน์คุณคิดอย่างไรครับ ให้ความเห็นในความคิดเห็นด้านล่างสิ เราต้องการฟังมุมมองของคุณ เหตุการณ์แบบนี้ทำให้เราต้องถามตัวเอง ความปลอดภัยของชุมชนควรสำคัญกว่าการพัฒนาเศรษฐกิจหรือไม่ หรือมีวิธีอื่นที่จะสมดุลทั้งสองอย่าง มาแชร์ความเห็นกันเถอะ ที่มา ซี เอ็น เอ็น เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช edition ดอท ซี เอ็น เอ็น ดอท คอม สแลช us สแลช live ขีด news สแลช ups ขีด plane ขีด crash ขีด louis ขีด airport.